สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสรยา ศรีสุขใสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันนะคะ โดยสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราต้องกำหนดให้มีความยาวถึง2ด้านก็คือด้านของความกว้างกับความยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โดยเราจะกำหนดให้ความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L1 แล้วก็ความกว้างเท่ากับส่วนของเส้นตรง L2 นะคะ ขั้นตอนแรกที่1เลยนะคะ ก็คือเราต้องสร้างรังสี AX ขึ้นมาก่อน จากนั้นนะคะ สร้าง ด้านที่เป็น ความยาวนะคะ โดยให้มันมีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง L1 เขียนใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดรังสี AX 1 จุด ที่จุด B ก็จะเกิดจุด B นะคะดังรูปในกระดาษ หลังจากนั้นเนี่ยใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี AX 2 จุดที่จุด P และ Q เพื่อสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องการรัศมีให้เยอะนะคะ เอารัศมีพอสมควร แต่ต้องเท่ากันนะคะ ที่จุด P และจุด Q นะคะ หลังจากนั้นใช้จุด P และจุด Q เป็นจุดศูนย์กลางกลางรัศมีพอสมควรอีกเช่นกันนะคะ เพื่อสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมานะคะ หรือบางคนอาจจะสร้างรังสี ขึ้นมาก็ได้นะคะ เราจะสร้างให้มันเป็นรังสีนะคะ ตัดกันที่จุด M แล้วก็สร้างรังสี BM นะคะ จากนั้น เราสร้าง ด้านที่เป็นความกว้างนะคะ โดยให้มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L2 ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดรังสี BM 1 จุดที่จุด C นะคะ โดยให้มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L2 ต่อไปเราจะใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เขียนส่วนโค้งนะคะ ด้านบนโดยใช้ความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L2 นะคะ ความยาวยังไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลาง กลางรัศมียาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง L1 นะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกัน1จุด ที่จุด D หลังจากนั้นนะคะเราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง AD และส่วนของเส้นตรง DC เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L1 ซึ่งก็คือด้าน AB และด้าน CD นะคะ และโดยที่มีความกว้างยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L2 ซึ่งก็คือด้าน AB และ BC ก็จะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ตามที่เราเห็นนะคะขอบคุณค่ะ